วันนี้เราจะมาอัปเดตผลงานกองทุนเวียดนาม จากล่าสุดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม จาก 2 บลจ.ที่ทำผลงานได้ดีที่สุด เมื่อย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม มุกได้ทำคลิปสัมภาษณ์พี่ลีเกี่ยวกับกองเวียดนามทั้ง 6 กองนะคะ กอง PRINCIPAL-VNEQ จากเดิมทำผลงานได้อยู่ที่ 74.06% ปัจจุบันทำได้ถึง 92.22% จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ล่าสุดกระทบต่อตลาดหุ้นเวียดนามอย่างไรบ้างคะพี่ลี
ค่ะน้องมุกถ้าเราจำได้นะคะเดือนกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดเวียดนามนี่ตกหนักมากนะคะสถานการณ์ตอนนั้นก็คือเป็นเรื่องของสายพันธุ์เดลต้านะคะเพราะว่าก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันกับประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆในย่านนี้ด้วยนะคะที่มีการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็
ค่ะ อืม
หุ้นของเวียดนามก็ตกอย่างรุนแรงนะคะ
อืมค่ะ
ประเด็นของเวียดนามที่ตกแรงส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะว่า ผู้เล่นในตลาดนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นนักลงทุนรายย่อยค่ะ
อืม
ซึ่งนักลงทุนพวกนั้นก็จะค่อนข้างอ่อนไหวกับ ข่าวพวกนี้นะคะแล้วก็ประกอบกับเรื่องของการโดน
ค่ะ
force sell ด้วยนะคะตลาดหุ้นในช่วงนั้นที่เราเข้าไปแนะนำนักลงทุนให้เข้าลงทุนเวียดนามก็เลยเป็นจังหวะที่คิดว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมเลยนะคะเพราะว่าณถึงวันนี้ก็คือตลาดเวียดนามก็ได้พลิกฟื้นกลับมาหลังจากที่ข่าวร้ายเกิดขึ้นนะคะก็ในส่วนของเวียดนามเองเนี่ยเขาได้เข้าไปในร่วมของโครงการ
อืมค่ะ
COVAX นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นของการจัดหาวัคซีนนะคะซึ่งทำให้เขาจะได้วัคซีนระดับคุณภาพนะคะ
อืม
Moderna Pfizer BioNTech นะคะซึ่งเขาก็เลยคาดการณ์ไว้ว่า ภายในสิ้นปีนี้เนี่ยตัวเลขของการฉีดวัคซีนเขาจะได้ถึง 50% นะคะ
อืม
แล้วก็ในไตรมาสแรกของปีหน้าก็จะได้วัคซีนฉีดให้ประชากรถึง 70% นะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ก็ค่อนข้างเป็นตัวเลขที่ ดีนะคะถ้าเทียบกับหลายๆประเทศที่อาจจะยังเข้าถึงวัคซีนได้ไม่เท่าเขานะคะ
ค่ะ แล้วทิศทางทางเศรษฐกิจของเวียดนามเป็นอย่างไรและจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างคะพี่หลี
ค่ะก็เหมือนกันทุกประเทศนะคะพอเกิดโควิดรอบนี้ก็เลยต้องมีการล็อกดาวน์นะคะแล้วก็ของเวียดนามเองเขาก็ล็อกดาวน์อย่างเข้มข้นเหมือนกันนะเพราะว่าการระบาดมันค่อนข้างรุนแรงนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยทาง
อืมค่ะ
IMF เขาก็ได้มีการคาดการณ์ไว้นะคะว่าในปี 22-26 เนี่ยเศรษฐกิจของเวียดนามก็จะโตที่ 6.28% ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยในช่วงล็อกดาวน์เนี่ยการบริโภคก็ต้องลดลงนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะที่ออกบ้านทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจไม่ได้แต่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ยังไงก็ตามตัวเลขของการคาดการณ์เนี่ยเป็นตัวเลขที่เพิ่งออกมาเมื่อต้นเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยเรื่องผลกระทบก็คงเป็นแค่เรื่องปัจจัยระยะสั้นนะคะ ทิศทางเศรษฐกิจของเวียดนามก็ยังสดใสอยู่ค่ะ
ค่ะพี่ลีแล้วจากที่เราเนี่ยได้เทียบผลงานกองทุนเวียดนามจาก 6 บลจ.เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาผ่านไปแล้ว 1 เดือนผลงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผลงานนี้ก็คือขึ้นมาดีมากเลยนะคะ จากที่เราเห็นว่าตลาดที่มีนักลงทุนบุคคลนะคะ นักลงทุนรายย่อยเยอะเนี่ย ความผันผวนจะรุนแรงจริงๆนะคะ พอสถานการณ์เลวร้ายผ่านไปนะคะ ข่าวดีก็กลับเข้ามานะคะ ก็ทำให้ตลาดหุ้นเวียดนามขึ้นมาเยอะมากค่ะ น้องมุก ถ้าเราไปดูตารางที่เราเคยเปรียบเทียบไว้นะคะ ของเดือนกรกฎาคมเนี่ย
ค่ะ
เราเทียบไว้ 6 กองนะคะ ก็กองทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 ที่ถ้าจำกันได้นะคะ ก็จะเป็นPrincipal นะคะ ทีม Principal ที่จะเป็น
อันดับ 1
ผลงานอันดับ 1 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ของ Asset Plus เป็นอันดับ 2 แล้วก็ค่ายของ K Asset เป็นอันดับ 3 นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ Principal ผลงาน 1 ปีย้อนหลัง 74% นะคะ Asset Plus ได้ 61.51% นะคะ ค่าย K Asset ได้ 55.64% นะคะ ตัวทางฝั่งบลจ.วันนะคะ วันเวียดนามได้ 52.1% นะคะ UOB ก็คือกองทุนUVO นะคะ ได้ 49.45% นะคะ กองกรุงศรีเวียดนะคะ ได้ 43.35% เราจะเห็นว่าผลงานของกองที่เป็นอันดับ 1 กับอันดับที่ ท้ายๆเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ สาเหตุหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ ตัวนโยบายการลงทุนที่มีความแตกต่างกันนะคะ
อืม
เราจะเห็นว่ากองที่มีการลงทุนตรงเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงมากเลยค่ะก็คือ
ค่ะ สูงกว่าเยอะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ห่างกันเรียกว่า 30% เลยนะคะ ถือว่าเยอะมากใน จากการที่เทียบช่วงระยะเวลาเดียวกันนะคะ
ค่ะพี่ลีงั้นวันนี้ค่ะอยากให้พี่ลีช่วยเทียบ2กองทุนเวียดนามที่ทำผลงานได้ดีที่สุดที่ขึ้นมาเกือบ 20% ค่ะก็คือ PRINCIPAL-VNEQ แล้วก็ Asset Plus Viet 2กองนี้มีนโยบายการลงทุนและจุดเด่นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกความแตกต่างนะคะ ก็น้องมุกจำได้ใช่ไหมได้ 74.06 สำหรับ Principal ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแค่นี้ก็สูงแล้วนะคะค่ะ
ณ วันที่ 10 สิงหาตอนนี้ได้ 92.22 แล้วค่ะ
อืม
ซึ่งก็ขึ้นมาเกือบ 20% นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ Asset Plus ที่เป็นแชมป์อันดับ 2 นะคะ เคยได้เมื่อเดือนกรกฎานะคะ 61.51 นะคะ เมื่อวันที่ 10 สิงหาตอนนี้ได้ 80.91 ก็ถือว่าผลงานก็
อืม
ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ทั้ง2กองนี้ก็ยังเป็นแชมป์อันดับ
ค่ะ
1 อันดับ 2 อยู่นะคะ ถ้าดูตั้งแต่ต้นปีนะคะ กอง Principal ได้ 48.48 นะคะ ตัวเลขสวยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วน Asset Plus ได้ 39.44ค่ะ
อืม
ก็ผลงานก็ถ้าเป็นตั้งแต่ต้นปีก็ยังห่างกันอยู่ประมาณ 10% นะคะ แล้วก็ผลงาน 1 ปีก็ยังห่างกันอยู่ประมาณ 12% นะคะสำหรับ
อืม
2 ค่ายนี้ค่ะ
จากผลการดำเนินงานที่ไล่ๆกันมาเลยทั้งสองกองนี้แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จะแตกต่างกันเรื่องของนโยบายการลงทุนนะคะ เพราะว่าทางส่วนของตัว Principal เนี่ยเขาจะลงทุนตรงเองค่อนข้างเยอะกว่าของ Asset Plus นะคะ
อืมอืม
สัดส่วนเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนเนี่ยมีการลงทุนตรงอยู่ที่ 83.43% นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นสภาพคล่องก็คือลงใน Unit Trust ก็คือกอง VND นะคะ 14.33% เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายของ Principal ก็คือค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นการเลือกหุ้นรายตัวนะคะทีนี้ตัว
อืม
Principal เองเนี่ยเขาก็จะมีบริษัทแม่อยู่ที่ทางมาเลเซียนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นทีมของ Principal มาเลเซีย ซึ่งทาง Principal ได้เคยอัปเดตไว้นะคะว่าการลงทุนตรงเนี่ยก็จะมีการทำงานร่วมกันระหว่างทีม Fund Manager ที่มาเลนะคะ แล้วก็ทีม Fund Manager ไทยนะคะ แล้วก็มีการจ้าง
อืม
Fund Manager ที่เป็นทางคนเวียดนาม
อืม
เข้ามาเสริมทีมด้วยนะคะ เพราะว่าการเข้าไปลงทุนตรงในเวียดนามเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของข้อมูลอะไรที่จะเป็นเฉพาะเจาะจงนะคะของประเทศเขานะคะ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนะคะของในฝั่งของทาง local เข้ามาเสริมทีมกับในทีมของ
ค่ะ
Fund Manager ที่ในทีมมาเลกับทีมไทยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำได้ดีในจุดนี้นะคะสำหรับการลงทุนตรงนะคะ
อืม
ทีนี้ถ้าเรามาดูของ Asset Plus เนี่ยการลงทุนตรงของเขาก็จะมีเหมือนกันนะคะ แต่เขาจะลงในสัดส่วนที่น้อยกว่าก็คืออยู่ที่ประมาณ 60%
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็อีก 20% เนี่ยเขาจะเอาไปลงในกองที่เป็น ETF นะคะ
อืม
กอง ETF ของเวียดนามที่เขาเอาไปลงเนี่ยเขาจะเน้นกองที่เน้นเรื่องของหุ้นที่มีสภาพคล่อง เพราะว่าตอนนี้หุ้นเวียดนามเนี่ยจะติดเรื่อง foreign limit นะคะ ก็คือนักลงทุนต่างชาติเนี่ยไม่สามารถเข้าไปลงทุนได้ถ้าสมมติว่าสัดส่วนการถือครองของนักลงทุนต่างชาติในหุ้นนั้นๆน่ะเต็มแล้วนะคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะเข้าถึงหุ้นพวกนี้ที่ติดเรื่อง foreign limit ก็คือเข้าไปลงในกอง ETF นะคะ ซึ่งกอง ETF ที่กองของ Asset Plus เข้าไปลงทุนหลักๆก็จะมีอยู่ 3 กองนะคะ กองที่ทางเราคนไทยรู้จักกันดีก็คือกอง Diamond นะคะ
อืม
กองนี้ก็จะเป็น ETF ที่โด่งดังของเวียดนามนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้กองทุนก็สามารถที่จะไปเข้าถึงหุ้นในกลุ่มที่ติด limit ได้นะคะ แล้วก็กองอันที่2ก็คือเป็น ETF ที่เกี่ยวกับกลุ่มการเงินนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกองนี้ก็จะเป็นการเข้าถึงเพื่อ ได้ราคาที่ไม่ต้องจ่ายในราคาพรีเมียมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีอีกกองหนึ่งก็คือกองพรีเมียร์นะคะ ซึ่งกองนี้ก็ไม่ได้ถือในสัดส่วนเยอะนะคะ ในอีกสัดส่วนหนึ่งนะคะที่อีก 20% นะคะ เมื่อกี้เราพูดถึง 60 แล้วนะคะ ที่เป็นลงทุนตรง
ค่ะ
แล้วก็ 20% เป็น ETF นะคะ อีก 20% เนี่ยเป็นการลงทุนในส่วนของกองทุนนะคะ ซึ่งกองนี้เนี่ยจะเอาเข้าไปลงในกอง JP Morgan
อืมชื่อดังค่ะ
ซึ่งเป็นกองที่โด่งดัง แล้วก็เข้าไปลงทุนในเวียดนามนานแล้วนะคะ
ค่ะ
กองนี้มีระยะเวลาการลงทุน แล้วก็มีผู้จัดการกองทุนที่มีประสบการณ์ที่ยาวนานในตลาดเวียดนามนะคะ ก็หลายๆกองที่ลงในเวียดนามก็จะลงในกอง JP Morgan ค่อนข้างเยอะนะคะ
อื ม
แต่
ค่ะ
JP Morgan ก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ ของเวียดนามเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นการแสวงหาโอกาสของการลงทุนทาง Fund Manager ก็เลยเข้าไปลงทุนตรง เพื่อที่จะหาโอกาสของการลงทุนในหุ้นอีก 10-15 ตัวที่สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีได้อะค่ะ
อืมค่ะเรียกได้ว่าน่าสนใจทั้งสองกองทุนเลยนะคะพี่ลีงั้นพี่ลีช่วยฟันธงให้หน่อยค่ะว่าทาง
ค่ะ
Wealth Republic แนะนำกองไหนดีคะ
ค่ะ เมื่อเดือนกรกฎานี้เรายังแนะนำกอง Asset Plus นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าซื้อขายได้ทุกวันเราก็จะมีประเด็นในเรื่องของสภาพคล่องนะคะ เพราะว่าตัว Principal เองเนี่ยก็คือขายได้แค่สัปดาห์ละครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่หุ้นขึ้นลงแรงเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะกังวลว่าทำให้ซื้อขายไม่ได้นะคะ
อื
แต่ทีเนี้ยตอนนี้เรื่องของการซื้อขายเป็นรายวันเนี่ยตอนนี้เหมือนกันแล้วนะคะ
ม
เพราะว่าเมื่อวันที่ 9 สิงหานี้ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ทาง Principal ก็ได้เปลี่ยนการซื้อขายให้เป็นรายวันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อจำกัดในเรื่องของสภาพคล่องตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ
อืม อืมค่ะ
ทีนี้ถ้านักลงทุน ชอบในเรื่องนโยบายของการลงทุนที่เป็นการลงทุนทางตรงเยอะนะคะ เราก็สนับสนุนให้ลงกับ Principal นะคะ เพราะว่าผลงานของเขาก็จะเป็นผลงานอันดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้พิสูจน์มาแล้วนะคะ แต่ผลงานในระยะ 1 ปี หรือว่า year to date ก็จะต่างกันอยู่ระดับประมาณ 10% ทีเดียวเลยนะคะสำหรับนักลงทุนที่เน้นในเรื่องผลงานนะคะ แต่ทีนี้การลงทุนในเวียดนามเนี่ยมันมีหลาย sector นะคะน้องมุก
ค่ะ
มันจะมี sector หลักๆของเขาก็คือ sector อสังหาริมทรัพย์
อืม
กลุ่มการเงิน กลุ่มอุปโภคบริโภคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่ส่วนที่ได้รับผลกระทบก็คงเป็นพวกกลุ่มอุปโภคบริโภคนะคะ เพราะว่าจากสถานการณ์โควิดนะคะ ทีนี้ถ้าเรามองไปข้างหน้านะนับจากจุดนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะลงกองที่มีนโยบายการลงทุนที่มีความหลากหลายกว่า นอกจากการลงทุนทางตรงเนี่ยทางเลือกของ Asset Plus ก็จะเป็นทางเลือกที่ดี เพราะว่าได้เข้าไปลงทุนในหุ้นที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการถือครองของนักลงทุนต่างชาตินะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ได้เข้าไปลงทุนในกองดังระดับ JP Morgan แล้วก็เป็นกองทุนดังของเวียดนามก็คือกองไดมอนด์นะคะ ซึ่งถ้านักลงทุนชอบนโยบายที่เป็นลักษณะการผสมผสานอย่างนี้ แล้วก็มองไปข้างหน้าว่าเศรษฐกิจเวียดนามจะพลิกฟื้นด้วย กำลังการบริโภค
ค่ะ
ก็อาจจะพิจารณาลงในกองของ Asset Plus นะคะ แล้วก็นักลงทุนที่มีงบเยอะก็อาจจะพิจารณาแบ่งการลงทุนไว้ทั้งสองส่วนได้ แต่การลงทุนในเวียดนามเราก็ไม่ได้อยากให้ลงทุนในสัดส่วนที่สูงเกินไปนะคะ อาจจะอยู่ในสัดส่วนที่ประมาณ 5-10% ของพอร์ตทั้งหมดที่ลงทุนใน กองทุนนะคะ เพราะว่าการลงทุนในตลาด Frontier Market หรือว่า ตลาดที่ยังไม่สมบูรณ์เหมือนตลาด Emerging Market หรือว่าตลาดที่พัฒนาแล้วเนี่ย มันก็จะมีปัญหาอีกหลายเรื่องที่เขาจะต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็การถือครองเนี่ยเราอยากจะให้นักลงทุนถือในลักษณะ
ค่ะ
3-5 ปี ไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรนะคะ แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจของเวียดนามไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะงั้นวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่รีมากๆสำหรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับกองทุนเวียดนามที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่
ค่ะ
@Wealth Republic เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้านสำหรับวันนี้มุกกับพี่ลีลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ